สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชมการแข่งขันชิงแชมป์กีฬาเจ็ดสีประเภทเจ้าสระ
การแข่งขันชิงแชมป์เจ็ดสีมินิมาราธอนในปีนี้
อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้เราก็จะได้ทราบครับว่าใครนะครับจะเป็นเจ้าลมกรด
เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศสิริมงคลเอี่ยมรวมกับ
นี่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักบอลครับ แชมเปี้ยนครับ ได้ไหมเรียบร้อยครับ
มัธยมบราซิลแห่งอีสานใต้กันทรารมเป็นแชมป์ฟุตบอลแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสาม ครับ
และแชมป์เป็นของกีฬานครนนท์วิทยาหกครับ
ภัทรบพิตรครับคว้าแชมป์ไปครองครับ
สวัสดีครับ พบกับ SPORTS LIFE ครับ ทุกค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ครับ วันนี้พิเศษสุดๆครับ เพราะพามาชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ครับ บรรยากาศในสนามจะเป็นอย่างไรสีสันกองเชียร์จะสนุกแค่ไหนครับ วันนี้ชมกันยาวๆเลยครับกับ SPORTS LIFE ครับ แล้วเจอกันครับไปดูกันเลย
ตามฝันไปกับเกมนี้ที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา This is the arena of dream แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ยิ่งใหญ่ ทุ่มเทพลังให้สุดหัวใจ รางวัลที่ฝันไม่ไกลกัน This is the arena of dream เมื่อตามความฝันที่ยิ่งใหญ่ จุดหมายเพื่อชัยชนะครั้งนี้ มาทุ่มให้สุดทั้งหัวใจ
ลงแข่งกันเป็น fair game ให้ทุกคนได้มารู้จักกับ my name ทุ่มใจไปให้สุดนั่นแหละ my way
แน่นอนครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆของโรงเรียน
ทองผาภูมิวิทยา
จากจังหวัด
กาญจนบุรี
เออนอกจากนักกีฬาครับยังอยู่กับโค้ชเป้ด้วยนะครับ สวัสดีครับโค้ชเป้ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับถึงได้ตัดสินใจส่งเข้าร่วมแข่งขันปีนี้เป็นปีแรกเลยสำหรับทองผาภูมิวิทยาครับ
ครับ ก็ติดตามดูนะครับในทุกๆปีนะครับ ก็อยากให้พาน้องๆจาก จังหวัดกาญนะครับ ที่อยู่ห่างไกลทองผาภูมิอยู่บนภูเขานะครับ
อืม
ฝ่าจะดันด้นลงมาจากเมืองก็เป็น รวมๆเกือบสองร้อยกิโลแล้วครับ
ครับ
ก็อยากพาน้องๆมาหาประสบการณ์รายการระดับประเทศนะครับก็เปิดโอกาสให้กับเด็กๆนะครับข้างบน
ครับผม
พื้นที่ห่างไกลครับได้ออกมา
อืม
ให้น้องครับเกิดการเรียนรู้เพราะว่าถ้าไม่เราไม่ทำตรงนี้นะครับก็คือเด็กๆข้างบนก็คือจะขาดโอกาส นะครับเราทำโครงการตรงนี้มานะครับเข้าปีที่สาม
ครับ
สามารถส่งเด็กออกไปต่อยอดโรงเรียนดังๆได้ตรงนี้ครับคือความภาคภูมิใจของทางผู้บริหารนะครับแล้วก็คณะครูของทางโรงเรียน
อืม ครับ พูดถึงเป้าหมายเนี่ยครับโค้ชมองว่าการเข้าร่วมในครั้งนี้มีมีเป้าหมายส่วนตัวไหมครับโค้ชว่าทางทองผาภูมิวิทยาเนี่ยมองถึงรอบไหนหรือว่าอยากได้อะไรกลับไปจากการแข่งขันในครั้งนี้ฮะ
อันดับแรกก็ประสบการณ์ครับเพราะน้องๆใหม่ทุกคนครับไม่เคยไม่เคยเล่นในเวทีนี้เลยนะครับอันดับแรกเพิ่งมาครั้งแรกเลยแล้วก็ก็จะทำให้ดีที่สุดครับก็คือ
อืม
เล่นให้ทุกนัดเป็นนัดชิงนัดสุดท้ายของน้องๆทำให้เต็มที่ที่ดีที่สุดครับ
ครับ จัมโบ้จัมโบ้เล่นตำแหน่งไหน
กองหลังครับ
กองหลังกองหลังสมมุติเราขึ้นไปไปโขกได้แล้วได้ประตูมีท่าดีใจไหม
มีครับ
อ่าทำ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  นี่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเออจัมโบ้นะฮะอ่ะก็ฝากเชียร์โรงเรียนทองผาภูมิวิทยาด้วยนะครับตัวแทนจากกาญจนบุรีนะครับอ่ะขอให้น้องๆทุกคนแล้วก็โค้ชโชคดีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับ
ลูกหลวงปู่สายยิ้มง่ายไหวสวยทองภูมิวิทยา
ปั๊มกันลูกนี้ปั๊มกันตรงไหนไม่ปั๊มมาปั๊มกันหน้าประตูเนี่ยครับนี่ครับโอ้โหเจอซีดานเทิร์นเข้าไปแล้วขอยิงเลยแล้วเป็นไงโอ้โห สุดสุดจริงจริงครับลูกนี้ต้องบอกเลยครับโอ้โหต้องต้องดูตั้งแต่ต้นเกมเลยครับโอ้โหซีดาน turn หนึ่งรอบครึ่งแล้วก็ม้วนตัวลากเข้าไปยิงสุดๆ
โอ้โห บางปะอินครับดูครับจังหวะยิงเต็มข้อครับโอ้โห
โอ้
เขาไม่มาครับจังหวะนี้ดูเกมกันก่อนครับออกมามีโอกาสครับจิรายุแล้วก็ปั่นลูกนี้โค้งๆเป็นเทียรี่องลีเลยครับผมโอ้โห
โอ้โหทรงก็ได้รูปร่างก็ได้ครับจิรายุเนตรแก้วครับโอ้โหเอียงตัวปั่นโค้งๆครับนี่มัน signature อองลีชัดๆครับดูครับเนี่ย เสียบเสาสองครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องๆนักกีฬาแล้วก็โค้ชของโรงเรียน โอ้โห ที่เฮอย่างนี้คือพวกเขาเพิ่งชนะมาสดๆร้อนๆเลยครับกับการแข่งขันครั้งแรกที่ส่งเข้าร่วมแข่งขันแชมป์กีฬา Ch7HD สอบถามโค้ชหน่อยฮะเป็นไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจเนี่ยที่จะเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผม
ก็เห็นมาหลายปีแล้วนะครับ ก็วาดฝันว่าจะส่งน้องๆ ส่งสักปีหนึ่ง
อืม
ก็ดูเด็กๆว่ามีความพร้อมไหม ดูว่าปีนี้น่าจะพร้อม
ครับ
ก็เลยส่งเข้ามาครับ แล้วก็มีกำลังใจจากกองเชียร์แล้วก็ผู้ปกครองด้วยสนับสนุนให้ส่งมาครั้งนี้ครับ
อืม เป็นไงบ้างเรื่องของฟุตบอลเจ็ดคนมันจะต่างจากสิบ สิบเอ็ดคนซึ่งที่โรงเรียน ปกติแล้วเนี่ยแข่งรายการไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็ส่งมีส่งรายการของจังหวัดนะครับจังหวัดแล้วก็ของกาญจนาเกมแห่งประเทศไทย
สิบเอ็ด หรือว่าเจ็ดส่วนใหญ่แล้ว
อ่าจะเป็น สิบเอ็ด คนครับ
อ๋อแต่ว่าปรับมาเป็นเจ็ดคน
ใช่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่เด็กๆชุดนี้จะเป็นเด็กที่เล่นฟุตซอล
อ๋อเหรอ
ฟุตซอลด้วยก็เลยมันใกล้เคียงกับเจ็ดคนก็เลยลองส่งดูครับ
ใช่ใช่เป็นไงบ้างครับกับการแข่งขันในวันแรกแล้ววันนี้เราก็สามารถชนะจุดโทษมาได้ด้วย
ก็ต้องขอบคุณเด็กๆนะครับที่ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ทุกคนก็ผมบอกเขาแค่ว่าเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกนะครับส่วนผลการแข่งขันเป็นยังไงก็ก็แล้วแต่ที่เราจะทำได้ครับ
ครับ ครับ ครับผมถามน้องๆมาดีกว่าอันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ครับผม
ชื่อขุนเขาครับ
ขุนเขาเป็นไงบ้างสัมผัสเกมครั้งแรกของฟุตบอลแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ออกไลฟ์สดด้วย
ก็ ตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยก็
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นมากๆครับ
เออแล้วพอลงสนามแล้วก็ชนะจุดโทษมาได้วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ ดีใจที่ ทำให้โรงเรียนได้เข้ารอบ ไปเรื่อยๆครับ ก็ขอให้ชนะเรื่อยๆครับ
อ่ะอ้อนแฟนๆหน่อยแน่นอนต้องมีแฟนๆที่โรงเรียนดูอยู่
ฝากเป็นกำลังใจ เออแล้วก็ให้ให้กับทุกคนในทีมนะครับ แล้วก็ให้กับโค้ช ฝากมาเชียร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
แน่นอนครับทีมนี้สุดยอดมากๆแล้วเจอกันครับผม
แล้วเจอกันครับเฮ้
โยนเข้าไปใหม่ครับ
ได้
นี่จับนานๆจับนานๆจับนานๆ
เป็นไงเป็นไง ไงเป็นไง
แอดต๋องจับนานๆจับนานๆนี่นี่นี
อ่าเนี่ยเป็นไงเป็นไง่
นี่ นี่ตัดกลับมาครับ
นี่ โอ้โห
เฉียบนี่ผสมกันไปหมดครับ
เอ็ดการ์ดดาวิดก็มานะ
มีโรนัลโดมีเอ็ดการ์ดาวิดผสมกันไปหมดเออ
เดี๋ยวอันนี้แค่น้ำจิ้ม
ครับ
เนี่ยครับจังหวะนี้แล้วไม่ได้ไอ้โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
ลูกนี้ครับหมาติ๊กชีโร่เอ็ดการ์ดาวิดโรนัลโดอาร์ไนครับ
ศูนย์รวมจีเนติก
จีเนติก
โรนัลโดมีติ๊กชีโร่แรดฟอร์ด
โดนเข้าไปแล้ว
โดนโดนแล้ว
โรนัลโดติ๊กชีโร่
โอ้โห
อีอิงลงไฟ
โอ้โหมาครบเลย
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
เอาดู ดู นี่ครับยิงลูกนี้ย้อยหยดแล้วมาพี่
แกมัวไปเหม่อครับ
โอ้โห
ไม่แล้วแกใส่แว่นแล้วฝนไปบังหรือเปล่าครับฝนโปรยมาเมื่อสักครู่นี้
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับนี่คือฝีมือ
แล้วแล้วแกไม่กดที่ปาดน้ำฝนตรงแว่นนะครับ
ไม่มี
น่าจะเบลอโอ้โหแล้วเข้าไปเลยครับ
โอ้เอาแล้วครับ
ไล่มาหนึ่งสองครับ
และนี่คือบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นขึ้นแล้วครับทั้ง สาม สนามครับ ทั้งสนามเทพหัสดิน สนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็สนามจินดารัตน์ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูครับ ตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนอะไรครับ
วัดนาวงครับ
และที่สำคัญเนี่ยเราเห็นโลโก้โลโก้หนึ่งที่มันเตะตาเรามากๆ นั่นก็คือโลโก้ของการท่าเรือ เอฟ ซี การท่าเรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับวัดนาวงครับ
ก็คือทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ ก็คือเป็นพันธมิตรกันครับ
ก็คือนี่คือส่วนหนึ่งของ Academy ของการท่าเรือ เอฟ ซี
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะโหแล้วที่สำคัญเนี่ยการท่าเรือเขา import บุกโยซาก้ามาจากอาร์เซนอลนะฮะ ไม่น่าเชื่อเขาลงเล่นได้ด้วยเหรอ อายุเกินแล้วนะซาก้า เราชื่ออะไร
นายเอ็นฟาลีชื่อเล่นนาฟาครับ
นาฟาหรือเอ็นฟาลี เป็นไงครับบรรยากาศการแข่งขัน
ก็
ในช่องเจ็ด
ก็สนุกครับมันมากครับผม
แล้วเรามาเดินทางมาจากไหนกัน
มาจากปทุมธานีครับ
อ่าแล้วมีการเตรียมตัวยังไงก่อนแข่งวันนี้
ก็ การก่อนมาก็ซ้อมหนักกันมากครับ ก็ มาเพื่อแชมป์อย่างเดียวเลยครับ
ไม่กลัวเหรอเจอเจอทีมวงทีมวางกลัวไหม
ไม่กลัวเลยครับ
ไม่กลัวเลยพร้อมลุยหมดเลยแชมป์คงแชมป์กันก็เอา
เอาครับ
เออเอาดิอยากจะฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่มาเชียร์พวกเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ เพื่อนๆน้องๆพวกผมกันนะครับ จะตั้งใจ แข่งครับ แล้วก็จะเอาแชมป์ให้ได้ครับผม
เอาสุดท้ายนี้ การท่าเรือเขามีเสียงเชียร์แบบเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยนาวงมีไหม
มี
ทำให้ดูหน่อย พร้อม สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยนาวงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนาวงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนาวงเว้ย
และนี่ก็คือโรงเรียนวัดนาวง
เปิดไกลแล้วแล้วลองลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ไกลกว่าครึ่งสนามครับ
เอาเอาให้แน่นะมันอ่านไม่ออกจริงครับมันกำกึ่งเฮ้ยแล้ว คู่นี้ไม่ได้แล้วต้องมาแล้วครับภาพมันๆเนี่ยครับโอ้อะไรโอ้โหใจร้ายจริงๆ
โอ้โหแล้ว
ขนาดยืนคุมเสาสองเสานะครับ
เป็นเบอร์เจ็ดครับ
แล้วหาจังหวะอยู่แต่ทางบุรีราชเตะอัดมาได้แล้วลูกนี้
Go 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 สะใจยิ่งกว่านักกีฬาในสนามอีกครับอย่าตกอัฒจันทร์อย่าตกอัฒจันทร์เท่านั้นเองครับเรียบร้อยครับสามประตูต่อสามครับปาฏิหาริย์เข้าใหญ่พิทยาสันครับ
โอ้โหหมายเลขสิบห้าคนดีคนเดิมครับลูกนี้เหมือนมองแล้วเปิดมาแล้วมันเข้าไปเลยครับ
โอ้ นี่ครับต้องระวังตกอัฒจันทร์ครับกองเชียร์ตัวน้อยครับ
เอาครับตอนนี้เราก็อยู่กับโรงเรียนบันนังสตาร์วิทยาครับยะลาใต้สุดของประเทศ และเป็นไงครับบรรยากาศที่มาเล่นในกรุงเทพมหานครใจกลางเมืองแบบนี้
ก็
ตื่นเต้นครับ เด็กๆตื่นเต้น แล้วก็ทุกคนก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ได้มาเข้าร่วมกีฬาเจ็ดสีปีนี้เป็นปีแรก ก็ทุกคนก็
อ่า
อ่าตอนลงไปก็ตื่นสนามนิดนึงครับเพราะว่าไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้อ่าเล่นบอลแล้วมีตึกอยู่รอบๆข้างไม่เคยเจอเลยมีแต่อ่าต้นไม้ป่าอะไรอย่างนี้ป่าเขาครับ
อ่า อ่าถ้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 าเป็นในในจังหวัดของตัวเองก็จะเล่นกันในบรรยากาศธรรมชาติ
อ่า ใช่ใช่ นะใช่ใช่ธรรมชาติครับ
แต่คราวนี้คือแบบตึกราบ้านช่องเต็มไปหมด
อ่าเด็กเล่นไม่ได้เลยตื่นสนามเลยครับ
อ่าแต่สุดท้ายก็ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ครับก็ก็ต้องขอบคุณที่เด็กๆเขาสู้กันนะครับแล้วก็เราก็อ่าทีมงานก็ได้ได้วางแท็กติกก็เราก็ก่อนที่จะมาเราก็เตรียมพร้อมมาเยอะเหมือนกันครับ
อืมคาดหวังไว้ว่า จะไปถึงระดับไหนฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ <laughs> ไปเรื่อยๆก่อน
แมตต่อแมต
นัดแมตต่อแมตเลย ไม่รีบไม่รีบไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ
อ่าเอาชัวร์ไว้ก่อน เดี๋ยวเราถามน้องๆนักกีฬาของของอาจารย์บ้างนะ
อ่า ได้ครับ
อ้าวเป็นไงบ้างรู้สึกไงที่มาเล่นในกรุงเทพมหานคร
รู้สึกดีใจครับตื่นเต้นด้วยครับ
เราภูมิใจไหมกับการที่มาได้เล่นในรายการนี้
ภูมิใจครับ แล้วก็ ตื่นเต้นด้วยครับ
ฝากบอกอะไรกองเชียร์ที่มาเชียร์เราหน่อย
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
เอ้ยเขินอะไรแล้ว
พูดอิสลามได้ไหม
อ่ะได้พูดได้พูดได้อ่ะพูด อ่า
ฝากติดตามไว้ตัวด้วยนะ dalam TikTok อะไร YouTube อะไร Facebook
อ่า อ่า
ช่องtujuh C S D.
อ่า สุดยอดสุดยอดเอาก่อนจะจากกันเดี๋ยวผมขอฟังเสียงบูมของน้องๆบันนังสตาวิทยาหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
จัดเลย
Satu, dua, tiga. Bawa!
มองหาเพื่อนในกรอบเขตโทษพลิกได้แล้วลองยิงลูกนี้แล้วสองศูนย์ไปเลยครับ
โอ้โห โอ้ คนที่ลงมาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โห ลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟครับ
เบอร์เก้าครับใช่ไหม
ดูอีกครั้งครับ
ไม่เหียครับ
มุชชันมุชมินวาแมครับ
<laughs> พูดชื่อผิดขออภัยครับ
โอ้โห นี่ครับแล้วยิงด้วยขวานี่ยิงเสียบเสาสองครับหมดสิทธิ์เซฟครับปุญญพัฒน์ครับเอากลายเป็นว่าโรงเรียนบันนังสตาวิทยาครับเอาชนะโรงเรียนโชคชัยสามัคคีไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
นี่ครับ โอ้โห
จุฬานครนครปฐม กระบี่ซัดตรงไกลแล้วเข้าหมดได้ ว โอ้โห สวยสดงดงามหยดย้อยจริงๆครับลูกนี้เนี่ยครับโอ้โห เอาจนได้ครับ
ฟรีคิกอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ยังไงล่ะทิ้งห่างก็คือ
โอ้โห คนเดิมครับ
ทิ้งห่างครับ
คนดีคนเดิมครับธนภัทรเต็มทวีครับแล้วลูกนี้ยิงแบบไซก้อยครับ
ใส่ก้อยฮะ
โอ้ลูกนี้ Goal of the Day ได้เลยนะครับดูครับ
นี่ฮะใส่ก้อยปื๊ด
นี่ครับโอ้โห
โค้งเข้างามๆเหมือนกดรีโมทครับ
แล้วดูครับตั้งใจครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้หมุนติ้ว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 แล้วมุดลงเลยครับ
เออ เออ
โอ้โหนึกว่าคริสเตียโนโรนัลโดแต่ใส่เบอร์เก้าครับทางด้านราชบุรีครับ
ไปกับเกมนี้ที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา This is the arena of dream แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ที่ยิ่งใหญ่ ทุ่มเทพลังให้สุดหัวใจ รางวัลที่ฝันไม่ไกลเกิน This is the arena of dream เมื่อตามความฝันที่ยิ่งใหญ่ จุดหมายเพื่อชัยชนะ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับกองเชียร์ของพระแท่นดงลังวิทยาคารจากจังหวัดกาญจนบุรีครับแล้วก็อยู่กับคุณแม่สมใจครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สมใจเนี่ยตามมาเชียร์หลาน
<chuckles> เชียร์ทุกที่ค่ะ
เชียร์ทุกที่เลยครับ
ทุกที่เลยค่ะ ที่ไหนก็ไป
น้อง น้องเบอร์อะไรชื่ออะไรครับ
ณัฐนัย
ณัฐนัย
ลีพนกุลชัยเบอร์สิบ
อ่าเฮ้ยเห็นว่าคุณแม่ปีที่แล้วก็มา
มาค่ะ
มีอัดฉีดแน่นอนครับอยากจะฝากอะไรถึง
จ้ะ อืม
การแข่งขันฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา Ch7HD หน่อยคุณแม่มาดูทุกปีเลยเป็นยังไงบ้างอยากให้พูดถึงรายการนี้หน่อยครับ
ก็รายการเจ็ดซี่ดีมากค่ะ จัดเด็กๆก็ยังไงอะ ได้มาถึงจุดเนี้ยเขาก็ดีใจแล้ว
ครับ อืม
บอลเจ็ดซี่ใครก็อยากมา
ครับ
จ้ะ อยากอย่างล้านเนี่ยถึงเจ็บก็อยากมา
อืมวันนี้ก็ขอให้ทางด้านพระแท่นดงรังวิทยาคารครับสู้ๆเต็มที่แล้วก็ส่งกำลังใจให้กองเชียร์ด้วยครับขอบคุณมากนะครับผม
เออ อืม
อ่ากองเชียร์ไปแล้วเดี๋ยวไปดูทีมอื่นกันบ้างครับผม และตอนนี้ครับผมอยู่ที่สนามจินดาลักษณ์ครับสนามสามครับอยู่กับโค้ชหญิงครับโรงเรียนเขมราชพิทยาคมจากจังหวัดอุบลราชธานีครับสวัสดีครับผม
แน่นอนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วอีกหนึ่งปีครับโอ้มา
ค่ะเจอกันอีกแล้ว
มาตลอด
มาสิบปีแล้วค่ะเป็นรายการที่ดีมากนะคะอยากมาทุกปีค่ะ
โอ้ยยังไม่ทันได้ถามอวยเลยฮะไม่แต่ว่าพูดถึงว่าน้องๆชุดเดิมไหมจากปีที่แล้ว
ชุดเดิมค่ะออกไปแค่ผู้รักษาประตูนอกนั้นก็คือชุดเดิมหมดนะคะ
ชุดเดิม อืม
อ่าที่ออกไปสองท่านนะสองคนก็เป็นครูพละแล้วนะคะอันนี้คือจุดมุ่งหมายของเรา
ครับ โอ้
เราต้องส่งเด็กให้มีอาชีพ
ครับ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพไทยลีกหรืออาชีพนักฟุตบอลนะคะ
ครับ
เขมราฐวิทยาคมเราส่งให้มีอาชีพที่มั่นคงนะคะรับราชการนะคะเป็นตำรวจทหารแล้วแต่ลูกๆอยากเป็นนะคะตามความฝัน
ครับ ก็คือมาเก็บประสบการณ์
ใช่นะคะ
โค้ชหญิงนี่ก็ต้องบอกเป็น โค้ชหญิงอีกหนึ่งคนในรายการนี้แหละ แล้วก็เป็นทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่างค่ะ
แม่มดแล้วก็ลูกมดทั้งหลายเออเป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งขันตลอดทุกครั้งที่ส่งมาแล้วก็ตัดสินใจ
ใช่ค่ะค่ะก็อยู่ ก็
ปีนี้ยังไงกลับมาตลอดกับฟุตบอลแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ครับ
ก็คือก่อนอื่นนะคะต้องบอกเลยว่าเขมราฐพิทยาคมเราอยู่ติดแม่น้ำโขงนะคะติดชายขอบนะคะปกติแล้วเขาจะเรียกว่าเพื่อนบ้านนะคะไทยลาวนะคะเราห่างจากอำเภอเขมราฐมากรุงเทพเจ็ดร้อยกว่ากิโล
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ากิโลถามว่ามาวันนี้บางคนบอกว่ามาทำไมตกรอบแล้วก็กลับบ้านไกลแค่ไหนเราเชียร์ตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้นะคะ
ครับ
คือโอกาสเจ็ดสีเนี่ยเด็กอยากมามากทุกคนอยากมาเหมือนตอนนี้เรามีมหนึ่ง
ครับ
มหนึ่งเนี่ยครูครับผมอยากไปเจ็ดสี
อา
อีก่สี่ปีข้างหน้าเราถึงจะพาชุดนั้นมาก็คือเป็นความฝันของน้องๆ
ครับ
แล้วก็เด็กเหล่านี้เหมือนกันอยากให้เขามีเวที
อืม
เวทีอย่าคิดว่าส่งมาแล้วไม่ได้อะไรส่งมาทุกทีมคือกำลังใจอยากเป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะคะทุกโค้ช
ครับ ครับ
นะคะสู้ใหม่ค่ะปีหน้าไม่เป็นไรถ้าเขมราฐวันนี้เราก็อยากเข้ารอบเหมือนกันนะคะอยากเข้ารอบไปสู่รอบต่อไปนะคะเหมือนโรงเรียนกันทรมที่อยู่ใกล้ๆเราเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะที่เขาได้แชมป์เขมราฐพิทยาคมก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจด้วยและขอเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ลูกๆผ่านเข้าสู่รอบต่อ
ครับ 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 สุดท้ายฝากอะไรถึงทางด้านเขมราฐพิทยาคมจากจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยครับ
ก็ขอบใจนะคะขอบคุณศิษย์เก่าอันดับแรกนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่สำคัญก็คือขอบคุณคณะผู้บริหารโรงเรียนตัวเอง อันดับแรกคือพ่อผอนะคะผอศักดิ์ชัยนะคะที่ สนับสนุนทุกด้านขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการนะคะขอบคุณคุณครูโรงเรียนเขมราฐพิทยาคมและขอบคุณศิษย์เก่านะคะถ้าไม่มีศิษย์เก่าถ้าไม่มีผู้ปกครองอันดับแรกผู้ปกครองไม่อยากปล่อยมาอยู่กับคุณครูเด็กชุดนี้อยู่กับครูยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กของเขมราฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มี academy เพราะเราเราเปิดโอกาสให้เด็กอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอล
ครับ
แล้วก็เขมราฐวิทยาคมนะคะขอบคุณอำเภอเขมราฐแล้วก็ออกขอบคุณอำเภอใกล้ๆเคียงนะคะที่ส่งกำลังใจเชียร์จังหวัดอุบลราชธานีปีนี้มาสิบสองทีม
ครับ
สิบสองทีมเขมราฐวิทยาคมชวนมาทั้งหมดนะคะ ก็มาเชียร์แล้วก็เป็นให้กำลังใจเพราะว่าเมื่อกี้แข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาเราก็ อยู่ใน top four นะคะของเขมราฐของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็สิบสองทีมนี่คือชั้นนำของ
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากครับนอกจากเป็นโค้ชนะฮะ เป็นครูนะฮะ เป็น ambassador การท่องเที่ยวนะฮะ
เป็น
แล้วก็เป็น ambassador ช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ ชวนทุกทีมมาแข่งขันรายการนี้ครับ
อ๋อ ปีหน้าเขมราฐไอปีหน้าปีหน้าจังหวัดอุบลราชธานีจะมาอีกสี่สิบทีมค่ะ
อ่า ยังไงเป็นกำลังใจให้เขมราฐวิทยาคมขอบคุณมากครับโค้ชครับ
สวัสดีค่ะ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 ขอบคุณมากค่ะ
โชคดีครับขอบคุณมากครับ โอ้โค้ชมันเหลือเกิน
เออ
นรินทร์นรินทร์มีเพื่อนเติมไม่ให้ครับไปเองแล้วโอ้โหดึงตัวประกบได้หมดแล้วปาดมาตรงนี้โอ้โหต้องชมเกมรับของไซน้อยที่ดักไว้ได้แต่ยังเก็บไว้ได้อยู่นรินทร์เปิดไปเสาสองแล้วตวัดยิงสามศูนย์ครับโอ้โหสวยเลยครับนี่น่าจะเป็น
ครับ โอ
Goal of the Day ได้ครับ
้ สวยงามจริงๆครับลูกนี้ครับ โอ้โห
อนุชาลู่ตามครับโอ้โหยิงลูกนี้สวยสดงดงามครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะที่นรินทร์เปิดมาเสาสองมันย้อนหลังไปนิดนึงครับแต่ไม่มีผลอะไรกับอนุชาครับ เปิดมาย้อนแล้ว ตวัดยิงเป็นการนาโชครับ
กลับเข้ากลางหน้ากรอบเขตโทษของวสินใส่ลูกหายครับโอ้ยประตูที่สองครับของวสินเข้าสีสุราษฎร์ครับของหานปัญญาครับ
โอ้โห โอ้โหเอาจนได้ครับ
ต้องบอกว่านั่นเป็นบรรยากาศทั้งหมดครับของการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกนะครับต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่ว่าครับฝากเชียร์น้องๆทุกทีมด้วยครับทั้ง ห้าร้อยสาม ทีมครับทีมไหนจะคว้าแชมป์ในปีนี้ติดตามกันได้เลยครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดครับสัปดาห์หน้าครับสปอตไลท์จะพาไปดูอะไรบ้างครับอังคารหน้าทุกค่ำคืนวันอังคารเจอกันแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ